สวัสดีท่านผู้ปกครองและสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ อยู่กับฝ่ายพัฒนานักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะครับ วันนี้จะมาชี้แจงในเรื่องของบันทึกความเข้าใจระหว่างคณะศิลปศาสตร์กับผู้ปกครองของนักศึกษานะครับ นักศึกษาทุกคนครับ เราอยู่ในคณะศิลปศาสตร์นั้นเราจะมีความสุขได้อย่างไร ในการปกครองระหว่างนักศึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษาและอาจารย์ผู้สอนทุกท่าน ผู้ปกครองจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร วันนี้จะมาชี้แจงสัญญาหนึ่งฉบับนะครับ นั่นก็คือบันทึกความเข้าใจระหว่างคณะศิลปศาสตร์กับผู้ปกครองนักศึกษานะครับ ว่าด้วยเรื่องต่างๆจำนวนทั้งหมดกี่ข้อล่ะครับ ทั้งหมด เจ็ด ข้อด้วยกันนะครับ ซึ่งทั้ง เจ็ด ข้อนี้จะมีรายละเอียดแตกต่างกันไป ก็เพื่อจะให้นักศึกษาได้ปฏิบัติตนได้อยู่ในระเบียบวินัย โดยมีผู้ปกครองนั้นกำกับติดตาม เสมือนหนึ่งว่าผู้ปกครองอยู่ที่บ้าน ครูบาอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยก็เปรียบเสมือนบ้าน ผู้ปกครองก็เปรียบเสมือนกับเป็นผู้ปกครองอยู่ที่บ้าน และมหาวิทยาลัยก็เปรียบเสมือนกับเป็นพ่อแม่คนที่สองของนักศึกษาทุกคนนะครับ และสัญญาจะว่าด้วยเรื่องไหนนั้นเรามาติดตามชมกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็ว่าด้วยเรื่องของข้าพเจ้ายินยอมให้ขั้นตอนการลงทะเบียนเรียน เป็นหน้าที่ของนักศึกษา และผู้ปกครองที่ต้องให้ความใส่ใจติดตาม ปฏิบัติตามขั้นตอน เพื่อให้ความเป็นไปของนักศึกษานั้นถูกต้องและสมบูรณ์นะครับ ข้อที่สอง ข้าพเจ้านั้นยินยอมให้นักศึกษาในความปกครอง แต่งกายถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางมหาวิทยาลัยนะครับ ข้อที่สาม ข้าพเจ้ายินยอมให้นักศึกษาในความปกครองเดินทางระหว่างศูนย์พื้นที่ ซึ่งเรามี สาม ศูนย์พื้นที่ด้วยกันนะครับ ที่มีการจัดการเรียนการสอนในคณะศิลปศาสตร์นะครับ ก็คือศูนย์พื้นที่พระนครศรีอยุธยาหันตรา ศูนย์พื้นที่นนทบุรี และศูนย์พื้นที่สุพรรณบุรีนะครับ อีกหนึ่งศูนย์ก็คือศูนย์พื้นที่พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีนั้น ก็จะเป็นอาจารย์ไปสอน แต่อาจจะมีบางรายที่อาจจะไปทำกิจกรรมนะครับ ที่นู่นก็เป็นได้นะครับ นั่นคือระหว่างศูนย์พื้นที่นะครับ ในข้อต่อมาข้อที่สี่นะครับ ข้าพเจ้ายินยอมจะควบคุมดูแลนะครับ สั่งสอนตักเตือน และก็ให้ความอนุเคราะห์กับอาจารย์ในการที่จะให้ข้อมูลต่างๆ กับทางอาจารย์ที่ปรึกษาตลอดจนอาจารย์ผู้สอนนะครับ เพื่อเป็นการเชื่อมโยงระหว่างผู้ปกครองกับตัวของนักศึกษา และตัวอาจารย์ผู้สอน และตัวอาจารย์ของที่ปรึกษาด้วยนะครับ ข้อต่อมาก็คือข้อที่ห้านะครับข้าพเจ้ายินยอมในเรื่องของการประชุมผู้ปกครอง อย่างวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการประชุมผู้ปกครอง สี่ ปีครั้ง เราจะมาพบกัน หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากเลยในความเมตตาอนุเคราะห์ของผู้ปกครองทุกท่าน ทราบว่าทุกท่านมาไกล แต่ไกลในครั้งนี้จะมาใกล้ชิดกันเพื่อความอบอุ่นของคณะศิลปศาสตร์ ได้ดูแลกันอย่างใกล้ชิดขึ้นระหว่างผู้ปกครอง นักศึกษา ตัวนักศึกษา และอาจารย์ผู้สอนตลอดจนอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่หก ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือในเรื่องของอาการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ปกครองนักศึกษานะครับและตลอดจนปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ ตลอดจนในปัญหาปัจจุบันนี้คณะของเราเนี่ยไม่มีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะวิวาทนะครับ อาจจะมีปัญหาในเรื่องการเรียนการสอนเรามาร่วมกันคิดแก้ไขเพื่อให้นักเรียนนั้นก้าวสู่การเป็นชีวิตนักศึกษาได้อย่างมีความสุขนะครับในชั้นปีที่หนึ่งนะครับ ส่วนข้อที่เจ็ดประการสุดท้ายนะครับ ก็คือการสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆนะครับที่จัดขึ้นกิจกรรมของคณะศิลปศาสตร์ไม่ได้มีกิจกรรมเฉพาะการเรียนการสอนเท่านั้น แต่เป็นไปตามการพัฒนากิจกรรมทางด้านร่างกายจิตใจสติปัญญาและอารมณ์นะครับ ในเจ็ดข้อนี้อยากให้ท่านผู้ปกครองนั้นทำความเข้าใจแล้วก็ติดต่อติดต่อติดตามแล้วก็มีการดูแลนักศึกษาแทนเรา และเป็นสัญญาที่เป็นความเข้าใจถ้าท่านเข้าใจแล้วลงนามได้อย่างเรียบร้อยเราจะเดินไปด้วยกันนะครับ ท่านผู้ปกครองครับบันทึกความเข้าใจระหว่างคณะศิลปศาสตร์กับผู้ปกครองนักศึกษาฉบับนี้นะครับเมื่อได้ทำความเข้าใจทั้งเจ็ดข้อแล้วก็ต้องมีการลงนามนะครับโดยเฉพาะการลงนามนั้นตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งของผู้ปกครองนะครับต่อมาก็คือตัวของนักศึกษาเองนะครับและตามติดด้วยอาจารย์ที่ปรึกษานะครับอาจจะเป็นสองท่านหรือสามท่านนะครับหรือสี่ท่านนะครับและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการลงนามของท่านคณบดีคณะศิลปศาสตร์นะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยเอกดรธนูทดแทนคุณนะครับหลังจากนั้นนะครับสัญญาฉบับนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสองฉบับด้วยกันนะครับท่านเซ็นสองฉบับด้วยกันหนึ่งจะเก็บไว้ที่คณะศิลปศาสตร์นะครับโดยท่านคณบดีและส่วนที่สองจะคืนให้กับท่านผู้ปกครองได้เก็บเอาไว้ซึ่งเป็นสัญญาสองฉบับนะครับแต่วันนี้เรามาชี้แจงกันในฉบับนี้นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้หลังจากเลิกประชุมกันแล้วก็จะมีการพบอาจารย์ที่ปรึกษาท่านก็จะได้เห็นหน้าตานะครับในสองฉบับนั้นซึ่งเหมือนกับที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับคุณค่าและปัจจัยแห่งการลงบันทึกสัญญาความร่วมมือความเข้าใจกันระหว่างคณะศิลปศาสตร์กับผู้ปกครองจะเริ่มต้นขึ้นเสมือนการปลูกต้นข้าวให้ออกรวงขึ้นเพื่อให้ผลผลิตนะครับได้โน้มลงมาสู่สังคมไทยของเราได้เอิบอิ่มกันอย่างมีความสุขนะครับฉันใดก็ดีการศึกษาก็เปรียบเสมือนกับผืนนาผืนใหญ่ซึ่งวันนี้เรามาร่วมลงแรงกันเก็บเกี่ยวผลผลิตกันเพราะเรามีการหว่านลงไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเรามาร่วมกันในการทำที่จะทำให้ต้นกล้าต้นนั้นเติบโตเป็นต้นกล้าที่พร้อมจะรับประทานได้นะครับวันนี้ท่านให้ความร่วมมือกันขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ